When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
ไปดูการหาหรม การหาหรม มีข้อตกลงหรมจะเป็นลักษณะแบบใดใช้ตัวอย่างช่วย คุณใช้ตัวอย่างช่วยนะคะ ตัวประกอบทั้งหมดของ16เราเคยหาไปแล้วจะมีอะไรบ้างก็จะมีตัวนี้1 2 4 8แล้วก็16นี่คือตัวประกอบทั้งหมดของ16ก็คือตัวที่ ไปหาร16แล้วลงตัวนั่นเอง นะคะ ต่อไป ตัวประกอบทั้งหมดของ12มีอะไรบ้างก็คือตัวที่ ไปหาร12แล้วลงตัวนั่นเอง ก็จะเป็นตัวประกอบ ทีนี้การหาหรมนั้นจะใช้พื้นฐานการพิจารณาจากตัวประกอบ ของจำนวนนับนั้น ตามตัวอย่างครูเลือกจำนวนนับ2ตัว16กับ12จะพิจารณาหาหรมของ16กับ12ซึ่งทั้ง16และ12เป็นจำนวนนับหรมของมันคือใคร พิจารณา1ดูตัวประกอบทั้งหมดของทั้งสองจำนวน แล้วพิจารณาตัวที่เป็น ตัวประกอบร่วม หรือตัวหารร่วม ตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมตัวประกอบหมายถึงตัวที่ไปหารลงตัวนั่นเอง ในที่นี้ใช้พอเวลาจะนำมาใช้ในเรื่องของภาษาคณิตศาสตร์ที่เรียกว่าหรม เราอาจจะเรียกตัวนั้นตัวหารร่วมนะคะตัวหารร่วม ก็ไปดูตัวหารร่วมหมายถึงตัวที่เหมือนกันระหว่างสองจำนวนนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวแรกที่เหมือนกันที่เป็นตัวประกอบของ16ด้วยเป็นตัวประกอบของ12ด้วยตัวแรกเลยคือ1นะคะ1ถือเป็นตัวประกอบร่วมตัวแรก ตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมระหว่าง16กับ12ที่ครูใช้เป็นตัวอย่าง ตัวแรกเลยคือ1ตัวที่2คือ2นะคะ2ตัวนี้ก็เป็นตัวประกอบร่วมตัวต่อไป4 4ก็เป็นตัวประกอบร่วม มีตัวอื่นอีกไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นตัวประกอบร่วมระหว่าง หรือตัวหารร่วมหรือตัวที่ปฏิบัติหน้าที่หารทั้ง16ก็ลงตัวหารทั้ง12ก็ลงตัวนั่นเอง ถูกไหมคะไปหารไม่ใช่หาร16ลงตัวอย่างเดียวหาร16ลงตัวด้วยและหาร12ลงตัวด้วยก็คือ1ละ เพราะ1เป็นตัวประกอบของทุกจำนวนเพราะนั้นแน่นอน1เป็นตัวประกอบร่วมแน่นอน ต่อไป2 2ก็เป็นตัวประกอบร่วมเพราะไปหาร16ก็ลงตัวหาร12ก็ลงตัว ต่อไปจะเลือก3ไม่ได้3หารแค่12ลงตัวหาร16ไม่ลงตัวก็ไม่เลือกนะคะ เลือกที่เป็นตัวหารร่วมนั่นคือไปหารทั้งสองตัวลงตัว เรียกว่าตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วม นะคะ ของครูหมดแล้วนะนักเรียนลอกหมดหรือยัง ครูขอขึ้น ตัวใหม่อันนี้เหมือนกันเขียนซ้ำนั่นเอง ตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วม ของ16กับ12ที่เราหาได้ก็จะคือ1 2และ4ในตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมนี้ ในที่นี้ตามตัวอย่างมีทั้งหมด3ตัวเลือกตัวที่มากที่สุด1 2 4เลือกมาตัวที่มากที่สุดคือ4คือตัวนี้นั่นเองเพราะนั้นคือ4เลือกตัวที่มากที่สุด ตัวนี้แหละค่ะเราเรียกตัวหารร่วมที่มากที่สุดนี้คือ4ว่า หรม เพราะฉะนั้นหรมจะมาโดดโดดเดี่ยวเดี่ยวไม่ได้ต้องบอกเลยว่าเป็นหรมของ ใครกับใคร อย่างน้อย2ตัว อาจจะเป็น12กับ16หรือข้อต่อไปอาจจะเป็นหรมของ24 37 35 48ให้หาหรม เรียก4ว่าเป็นตัวหารร่วมมากหรือหรมของ เพราะฉะนั้นครูจึงใช้ตัวอย่างอธิบายนั่นเองนะคะ4ถูกกล่าวว่าเป็นหรม ตัวหารร่วมตัวที่มากที่สุด ของ16และ12เพราะฉะนั้นการหาหรมอาจจะหาจากตัวประกอบทั้งหมดของมันแล้วก็เลือกตัวร่วมแล้วก็หยิบเฉพาะตัวที่มากสุดมาเป็นคำตอบนั่นเอง นะคะมาเป็นคำตอบนั่นเอง นี่คือความหมายของหรมเลย ทีนี้มาดูสรุปวิธีการคิดคำนวณละ การคิดคำนวณว่าวิธีการหาหรมเมื่อทราบว่า ต้องเอาจากไหน เอาจากตัวประกอบนะ ไปเลือกจากไหนจากทั้งหมดแหละที่เขามีอยู่ เลือกตัวที่มันเหมือนเหมือนกัน เรียกว่าตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วม หยิบมาทั้งหมดเลย วาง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 ไว้ แล้วก็ตัวที่จะตอบ ตัวที่มากที่สุดเท่านั้น จึงจะถูกให้ชื่อว่าเป็นหรมได้ นะคะ ทีนี้มาดูวิธีการขั้นตอนการ